สวัสดีนะทุกคน เดี๋ยวเราย้อนไปดูเมื่อวานนะ ที่คุณเขาถ่ายทัวร์มาลงวันสุดท้าย
ไม่ทัน พิธีกรชายคนนั้นก็คือ นิกกี้ณฉัตรค่ะ มาดูกันนะคะว่าคุณนิกกี้เขาจะมากี่โมงทานข้าวไหมเข้าเบรกไหน เขาเข้าไปอย่างนั้นเลยเหรอ ดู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 การแต่งตัวนะฮะ ก็คือชิลเลย งงมากเลยเนี่ย อะไรเนี่ย มีคนถามเราว่าเราทำงานกับดารา เราก็ทำงานกับดาราจริงๆนะคะ นี่ เฮ้ยเราจะไม่เจอดาราเขาชื่อนิกกี้เฮ้ยอย่าพูดอย่างนั้น เออเขายังอยู่ เออเนี่ย
จะบอกว่าในร้านนิกกี้นี่เขาเป็นคนขยันแล้วก็ตั้งใจทำงานมากๆนะคะ ก็ขอบคุณที่มาสร้างสีสันให้กับรายการ แล้วก็เป็นความสนุกให้กับทีมงานทุกคน
มีโอกาสร่วมงานกันใหม่ค่ะ
ใหญ่โตมากที่จอดรถก็กว้างขวางมากครอบครัวใหญ่ๆ
แล้ววันนี้คือคุณเขามีแวะทานสุกี้ที่ร้านเอี่ยวไถนาทุกคน จากที่ดูชุดแล้วไม่แน่ใจว่าวันไหนนะทุกคน แต่ว่าที่ร้านเพิ่งลงวันนี้ ส่วนอันนี้นะทุกคน คือคุณเขามีทำงานแต่เช้าเลย ไปถ่ายงานแถวแถวหลักสี่นะทุกคน เป็นคลิปเปิดบ้าน ยังไงก็รอดูนะทุกคนว่าคลิปนี้แขกรับเชิญคือใคร แล้วที่ไปถ่ายนะทุกคน มีแวะไปที่จตุจักรด้วย แล้วที่นั่นก็ดูเหมือนว่าคุณเขาจะได้น้องๆกลับบ้านด้วยนะทุกคน ไม่แน่ใจว่าได้น้องอะไรบ้าง แต่ที่แน่ๆคือ คุณเขาได้ปลาเซตใหม่ไปที่บ้านแล้วนะทุกคน น่ารักมาก หลังจากนั้นก็เดินทางกลับบ้าน ตอนที่เดินทางกลับบ้านนะทุกคน ก็มีไลฟ์ด้วย ไลฟ์ตัวนี้คือลงไว้แล้วนะก่อนหน้านี้ ตามไปดูกันได้นะทุกคน แล้วพอกลับบ้านก็มาเจอกับลูกสาว ลงรูปทักทายนิดหน่อย แล้วตอนคืนนะทุกคน คุณเขาก็มีนั่งจิบน้ำชานิดหน่อย ส่วนก่อนนอนก็ดูหนังด้วยชิลๆ แล้ววันนี้นะคือคุณเขาลงไว้ บอกให้เพื่อนๆไปติดตามน้องด้วย คือ ไอ จี น้องครบ หนึ่งแสน follower นะทุกคน ดีใจกับน้องด้วย แล้วเห็นเคยบอกว่าถ้าครบ หนึ่งแสนนะทุกคน จะมาถ่ายคลิปลงช่อง YouTube ให้ ส่วนคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะทุกคน บ๊ายบาย